สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ประกาศด่วน เลื่อนเปิดเทอม ตรีนุชประกาศด่วน จ่อเลื่อนเปิดเทอม จ่อเลื่อนเปิดเทอมออกไป หลัง หนึ่งหมื่นสองพัน โรงเรียนเปิดเทอมแบบเรียนออนไซต์ พร้อมเปิดประเทศไปแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พบหลายพื้นที่เกิดคลัสเตอร์ใหม่ บางพื้นที่เกิดความแตกตื่นจากชุดตรวจ เอ ที เค นักเรียนมีผลเพี้ยนจนต้องปิดเรียนและไล่ล่าหาคนรับผิดชอบ ส่วนสถานศึกษาที่เหลือจำนวนกว่า สามหมื่นห้าพัน แห่ง เดิมผ่านการประเมินตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เตรียมเปิดภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน มีความชัดเจนว่าเลื่อนเปิดเทอม เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยถึงความคืบหน้า เปิดภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ แบบออนไซต์ หรือการเปิดเรียนแบบเต็มรูปแบบ ว่าสถานศึกษาจะมีการทยอยเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ เริ่มทยอยเปิดตั้งแต่ช่วงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม วันที่ แปด ธันวาคม และ สิบห้า ธันวาคมนี้ นางสาวตรีนุชกล่าวถึงการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง ในครูและบุคลากรทางการศึกษาว่าสามารถดำเนินการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง ให้ครูครอบคลุมร้อยละ เก้าสิบ แล้ว และครูได้รับวัคซีนเข็มที่สอง ครบร้อยละ หกสิบ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งจากนี้ไปจะพยายามเร่งการฉีดวัคซีนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มากที่สุดในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ รัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการกล่าว และยังกล่าวอีกว่าส่วนการฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับนักเรียนเข็มที่หนึ่งนั้น ครอบคลุมนักเรียนแล้วร้อยละ แปดสิบสี่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา พ่อแม่ผู้ปกครองและนักเรียน หลายๆภาคส่วนยังคงต้องรักษามาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ